นะในคอมเมนต์ค่ะ กาญเห็นนะมีคนขอมานะคะ นานมากละขอน้ำพริกข่า วันนี้กาญทำคลิปให้แล้วนะคะ ลองทำกันดูค่ะ หรือใครมีวิธีการทำหรือมีสูตรที่มันหลากหลายแตกต่างไปกว่านี้นะคะ สามารถแนะนำกันได้นะคะ กาญจะได้เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ จะดีกว่าไหม ง่ายจบครบในช่องเดียว สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับกาญช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ กาญจะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำพริกค่ะ เป็นน้ำพริกข่าซ่าๆค่ะนะ เนื่องจากข่ามันมีความซ่า นี่เลยค่ะซ่าๆหอมๆนะคะ เอาไว้คลุกข้าวร้อนๆกินกับผักสดๆค่ะ บอกเลยค่ะ อร่อยเลิศแน่นอนจ้า นี่เลยค่ะ วัตถุดิบนะคะ การใช้ข่าขาวข่าหยวกได้หมดเลยนะคะ นี่เลยกาญก็ใช้ประมาณ 2 ขีดเนาะล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นเป็นแว่นๆๆแล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆๆแล้วก็โขลกโขลกหยาบๆนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ นี่มันก็ยังจะมีแบบว่าไอ้ที่แหลกก็ที่แหลกไอ้ที่ยังไม่แหลกก็ยังเป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันจะเพิ่มความหอมค่ะ ใครจะใส่มากกว่านั้นก็ได้นะ จริงๆแล้วไม่ได้จำกัดปริมาณนะคะ ตามไปด้วยค่ะ หมูสับกันใส่ประมาณ 3 ขีด มีพริกป่นค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำมะขามเปียก แล้วก็จะมีกระเทียมไทยประมาณ 5-6 หัวนะคะ โขลกหยาบๆแบบนี้ค่ะ เตรียมไว้ แล้วก็หอมแดงซอยนะคะ นี่เลยค่ะ ไปค่ะ ลงมือทำกันค่ะ ค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ติดแก๊สค่ะ กาญจะเอาข่าค่ะ ที่กาญโขลกไว้นะคะ ลงไปคั่วค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ คั่วให้ข่ามันมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็มันแห้งให้มันแห้ง ใครจะสับให้มันละเอียดกว่าของกาญก็ได้ จะโขลกให้มันละเอียดกว่านี้ก็ได้นะคะ ของกาญจะเป็นแบบหยาบๆหน่อยค่ะ นี่นะคะ ต้องคั่วให้ข่ามันมีความแห้งเลยนะคะ เราจะไล่ความชื้นออกค่ะ พอเวลาเราเก็บน้ำพริกอะค่ะ มันจะได้เก็บได้นานๆขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ข่าก็แห้งดีแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะแห้งๆกรอบๆนะคะ แล้วก็มันจะมีความหอมมากๆเลยนะคะ ค่ะ ปิดแก๊สจ้า ตักขึ้นพักไว้ก่อนนะคะ ค่ะ ก็จะได้ข่าแห้งๆแบบนี้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราไปทำส่วนอื่นกันต่อค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวกาญจะเอาในส่วนของกระเทียมนะคะ ที่โขลกไว้อะค่ะ ลงไปเจียวนะคะ นี่เลยค่ะ เจียวกระเทียมกันแบบกรอบๆนะคะ คลิปเต็มกันทำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการเจียวกระเทียมค่ะ อย่างไรให้กรอบทนกรอบนานนะคะ แล้วก็เก็บไว้ใช้กันได้แบบแห้งๆ ไม่อมน้ำมันนะคะ กระเทียมกาญจะใช้แบบทั้งเปลือกเลยนะ ปลอกเปลือกออกแบบเล็กน้อย ค่ะ ค่อยๆเจียวไปค่ะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ระยะแรกใช้ไฟกลางๆก่อนค่ะ เจียวไปเจียวมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ การจะใส่เกลือนะคะ ลงไปเล็กน้อยค่ะ เพิ่มความกรอบ ค่ะ การก็จะเบาไฟลงค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ในการเจียวค่ะ ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เหลืองสวยกรอบแล้วค่ะ การก็จะตักขึ้นนะคะ ค่ะ การก็จะได้กระเทียมกรอบๆเหลืองๆแบบนี้นะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ให้สะเด็ดน้ำมันนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ หลังจากเจียวกระเทียมเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ การก็จะมาเจียวในส่วนของหอมแดงกันต่อค่ะ วิธีการเจียวหอมแดงให้สวยๆเหลืองกรอบค่ะ การทำคลิปเต็มให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ย้อนชมได้ค่ะ ระยะแรกที่เราใส่หอมแดงลงไปนะคะ อย่าเพิ่งไปวุ่นวายนะคะ ค่ะนี่นะคะ สักพักหนึ่งแล้วค่ะ สังเกตนะคะว่าขอบๆอะค่ะ เริ่มเหลืองและขอบๆกระทะค่ะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ ใช้วิธีตะล่อมค่ะ เบาๆเนาะ นี่นะคะ เจียวไปเจียวมานะคะ หอมเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนๆนะคะ ค่ะ สีประมาณนี้ค่ะ พอแล้วค่ะ เราเอาขึ้นเลยนะคะ นี่ก็จะได้หอมแบบสีเหลืองทองแบบนี้เลยค่ะ ค่ะนี่นะคะ เราก็จะได้ในส่วนของกระเทียมเจียว แล้วก็หอมเจียวแบบหอมๆกรอบๆนะคะ เตรียมพักไว้ให้สะเด็ดน้ำมันแบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของข่านะคะ ที่การคั่วไว้ค่ะ นี่เลยค่ะ ไปค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ที่เราจะไปประกอบร่างกันเป็นน้ำพริกข่าอร่อยๆกันค่ะ ค่ะการก็เทน้ำมันนะคะออกค่ะ เหลือก้นๆกระทะแบบนี้นะคะ หมูสับค่ะ การจะเอาหมูสับนะคะ ลงมาลวนค่ะ ลวนหมูสับให้สุกแห้งเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ หมูสับการมันยังไม่แห้ง มันยังมีน้ำออกนะคะ การจะลวนต่อไปค่ะ ให้มันแห้งเลยนะคะ คือต้องแห้งจริงๆอะค่ะ ใครจะใช้เป็นไก่สับก็ได้นะคะ ไม่ว่ากันค่ะ เมื่อมั่นใจแล้วว่าหมูสับแห้งดีแล้วนะคะ นี่มันจะแห้งออกเหลืองๆเลยนะคะ เหลืองทั้งหมูทั้งกระทะเลยเห็นปะ <laughs> มันจะไหม้ ค่ะ มันจะได้ความหอมๆนะคะ เราก็จะเอาข่าค่ะ ที่เราคั่วไว้นะคะ ใส่ลงไปค่ะ ปรุงรสชาติกันค่ะ โดยการจะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ ค่ะ ค่อยๆปรุงนะคะ สักประมาณ 3 ช้อนชา เกลือค่ะ แค่ปลายช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ประมาณ 2 ช้อนชาก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ คั่วค่ะ การจะเพิ่ม น้ำมะขามเปียกอีกสักประมาณ2ช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายค่ะอีก2ช้อนชานะคะ เกลืออีกนิดหน่อยค่ะ อร่อยอ่ะมันหอมข่าเนาะ ค่ะตามด้วยพริกป่นค่ะ ตามความชอบเลยนะคะลองใส่แค่นี้ก่อน ปรับแต่งรสชาติให้ได้ตามชอบเลยนะคะของการจะมีความอมเปรี้ยวอมหวานนะคะพอแล้วค่ะรสชาติของการนะคะ ค่ะคั่วให้ทุกอย่างแห้งก่อนนะคะ คั่วไฟอ่อนๆค่ะค่อยๆคั่วไปนะคะ ความเผ็ดนะถ้าใครเห็นว่ามันยังไม่เผ็ดอย่างเงี้ยสามารถเพิ่มเติมได้นะคะ ของการแบบสีสันแบบจัดจ้านมาก การจะเพิ่มความเผ็ดไปอีกสักนิดหนึ่ง นี่เลยค่ะนะผัดเสร็จสับเรียบร้อยค่ะทุกอย่างแห้งดีแล้วนะคะ ค่ะเราก็จะมาใส่ในส่วนของกระเทียมเจียวแล้วก็หอมเจียวลงไปนะคะ นี่เห็นไหมพอใส่กระเทียมเจียวกับหอมเจียวลงไปแล้วมันดูน่ากินมาก บอกเลยค่ะคลุกข้าวอร่อยเด็ดมากเลยค่ะสูตรนี้นะคะผักสดๆมาเลยค่ะการจะคั่ว ให้แบบว่าไล่ความชื้นหน่อยนะคะ ค่ะประมาณนี้นะคะคลุกๆเคล้าๆค่ะเนี่ยค่ะใช้วิธีการยกแบบนี้ค่ะ เพียงเท่านี้เองค่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะคะหอมมากเลยค่ะทีนี้เราก็ใส่กระปุกใส่ตู้เย็นเก็บไว้กินได้หลายวันเลยละค่ะทำเยอะขนาดนี้นะคะ นี่เลยประมาณนี้ค่ะ ค่ะเสร็จสับเรียบร้อยแล้วค่ะน้ำพริกข่าแบบหอมๆนะคะข่าซ่าๆเคี้ยวโดนแล้วแบบ กลิ่นลอยขึ้นจมูกนะคะแล้วก็ผสมผสานกับความหอมหอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะโอ้โหช่วยกันยกระดับความอร่อยกันขึ้นไปเลยค่ะนี่เลยนะคะรสชาติอมเปรี้ยวอมหวานนะคะมีเค็มไกลๆนะคะครบ3รสเลยค่ะค่ะง่ายๆนะคะฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ